สวัสดีค่ะ Enjoy Lifestyle in Denmark เด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เบิ่งแน่จ้า เห็ดที่เก็บมาได้จ้า โพดโพบักโมบักแตง หลายคักหลายแน่อีหลีจ้ะ อีกอยู่ในถุงบ่ได้ทันได้เทออกมาเด้อจ้าเด้อ ตอนนี้ก็กองเต็มหลายอยู่เนาะจ้าเนาะ จอยสิพา <laughs> มาส้มเห็ดจ้ะ จักหน่อยจอยสิพาตัดขาเห็ดเนาะจ้าเนาะ ทำความสะอาดเห็ดจ้ะ อันที่เฮ็ดไปแล้วครึ่งหนึ่งก็เฮ็ดไปแล้วเด้อจ้าเด้อ เหลืออีกจ้ะ เหลืออีกบักหลายหนึ่ง อันตะกร้านี่ทำความสะอาดแล้วจ้ะ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง แต่มันสิคลิปยาวเกินไปเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแหน่พุ้น มีแต่ดอกงามๆ พ่อแม่พี่น้องจ้า ขาอวบๆ อุ่นอัน จั่งใดจั่งสิไปเก็บเอามาหมด เห็ดอยู่ในป่าก็บ่ทันได้หมดเด้อจ้าเด้อ โพดโพบักโมบักแตงอีหลีพ่อแม่พี่น้องจ้า แฮงอยากให้พ่อแม่พี่น้องเข้าไปกิน เก็บนั่นในป่านำจ้ะ แฮงอยากให้พ่อแม่พี่น้องไปเก็บเห็ดฟินๆ นำจ้ะ คันพวกเจ้าไปเห็นนั่นด้วยตาตัวเอง ไปได้สัมผัสด้วยมือของตัวเองนี่ พวกเจ้าสิฮ้องกรี๊ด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 คักกว่าจอยอีกจ้ะ แต่ว่าจอยบ่ได้กรี๊ดเด้อจ้ะเด้อ <laughs> เพราะว่าหยังฮู้บ่จ้ะ เพราะว่าจอยกินข้าวเหนียวหลาย จอยอืด คันยามจอยได้กินข้าวเหนียวน่ะ จอยน่ะยัดเอายัดเอาจนตาเหลือก แซ่บคักหลายจ้ะข้าวเหนียวเนาะ มาจ้ะ มื้อนี้จอยสิพามาทำความสะอาดเห็ดเนาะจ้ะเนาะ พามาเลือกเห็ดดอกงามๆ เนาะจ้ะ พุ้น กองเต็มอยู่พุ้น โพดโพบักโมบักแตงอีหลีจ้ะ อันก็พามาตัดอันขาเห็ด พามาทำความสะอาดอันขาเห็ดอยู่ข้างในคือเก่าเด้อจ้าเด้อ ข้างนอกเย็นเย็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เย็นคักเย็นแน่จ้ะ กลับมันมาฮอดจอยก็เอาเห็ดมาสะใส่สาดไว้เนาะ สะใส่สาดแล้วก็มาเก็บอันไว้ ทำความสะอาดไว้อันนี่ละ ตันตะกร้าที่สองจ้ะ นี่ละ อันนี้ละ แล้วก็พักเบรกไว้ พักเบรกไว้ จอยก็ออกไปล้างรถพ่อแม่พี่น้องจ้า รถจอยอันขี่อันทางเข้าไป มันเป็นทางอันป่าแม่จ้า มันเป็นอันทางมันเป็นร่อง มันเป็นน้ำ เป็นขี้ตมขี้โคลนแม่จ้าเนาะ ก็ขี่พาเข้าไป ขี้โคลนก็สะขึ้นเต็มใส่รถจ้ะ <laughs> ออกจากป่ามาเขาเจ้าก็สิตื่นอยู่ละติ ซุมเขาเจ้าที่ขี่รถนำหลังจอยเนาะ มีตั้งแต่ขี้ตมเต็มรถพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กลับมาฮอดบ้านว่าติ จอดรถไว้หน้าบ้าน ไอ้ทิดย่างออกไป ตกใจ เห็นรถละตกใจ ไอ้ทิดว่าเธอไปแข่งรถวิบากมาติพะนะ บ่อยากให้เห็นสภาพรถจ้ะ พวกเจ้าคิดออกอยู่เนาะ อันขี้ตมขี้โคลน เวลาเขาไปแข่งรถอันใหญ่ๆ อันรถอันนำขี้ตมขี้โคลนเห็นไหมจ้ะ นำมันลานจอดรถเนาะ สนามมันแข่งรถเห็นไหม จั่งซั่นล่ะจ้ะ ขี้โคลนเต็มรถไปเบิดเอาโลด ล้างแล้วจ้ะเมื่อกี้นี่ เอี่ยมใหม่แล้ว อันบ่แม่นตั้งแต่ขี้ตมเทิงรถจ้ะ อันเทิงหลังคารถก็เทิงนกขี้ใส่ <laughs> <laughs> เห็นสภาพรถละตาเลือดตนจ้ะ ขี่เอาตายว่าขี่ลุย ขี่คัก ขี่แน่ ขี่แซ่บ ขี่มัน รถจอยเนาะจ้ะเนาะ มา มา จอยสิพาตัดขาเห็ด พาเว้าหลาย มาจ้ะ มาเบิ่งต่อ ว้าย อันนี้ที่ตัดแล้วเลยจ้ะเด้อนี่ อันนี้ที่ทำความสะอาดแล้ว ตะกร้าบักใหญ่หนึ่ง โอ้ย พุ้นน่ะ หนักคักจ้ะ โพดโพอีหลี เบิ่งขาเห็ดนี่กับนิ้วมือจอยนี่เบิ่งนี่ ส่ำกันเลยจ้ะ <laughs> โพดโพขาเห็ดเพิ่นก็ได้ แต่ละดอกนี่ โอ้ย บานสุดยอดอีหลีจ้ะ นี่แต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ ดอกบักน้อยบักตีเนาะจ้ะเนาะ มาตัดขาเห็ดทำความสะอาดเห็ดกับจอย โอ้ย ถุงมืออยู่ไสเนาะค่ะเนาะ หาถุงมือจักแป๊บกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฟังเสียงจอยเว้าไปก่อนเด้อจ้าเด้อ อากาศเย็นคักหลายจ้ะ เย็นโพดเย็นโพ เห็นหน้าจอยบ่ล่ะจ้ะ บ่ต้องเบิ่งดอกหน้าจอยเนี่ย เบิ่งอันกองเห็ดก็พอแล้ว กองเห็ดยักษ์ใหญ่จ้ะ หลายคักหลายแน่หลายอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พานั่งตัดอันขาเห็ดอยู่ในห้องในลานจอดรถคือเก่าล่ะจ้ะ <laughs> ไปตัดในบ้านบ่ได้ มันนั่งบ่แซ่บบ่นัวจ้ะ <laughs> ทั้งขี้คร้านทำความสะอาดในบ้านพร้อมล่ะจ้ะ พากันนั่นพ่อแม่ลูกพากันทำความสะอาดในบ้านมื้อนั้น 3 ชั่วโมงจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ 3 ชั่วโมงนี่บ่แม่นนั่น บ่ได้ล้างกระจกเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าข้างนอกมันน่ะจ้างเขาเจ้ามาล้างกระจกเอาเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าข้างในนั่นว่าสิล้างเอง ว่าสิไปหาซื้ออันเครื่องไม้เครื่องมือมาล้างเองพะนะ เฮ้ย สะออนขาเห็ดจ้า มีแต่ดอกงามๆ อวบๆ อ้วนๆ สวยๆ เลือกเอาเนาะจ้ะเนาะ บางดอกกันเก็บมาฮอด ตอนเก็บอยู่ในป่าก็งามอยู่จ้ะ พอมาฮอดบ้านแล้วคือจั่งอันทรงเป็นโศกเป็นเศร้าเป็นเปื่อยนะจ๊ะเนาะ เฮ้ย เบิ่งแหน่พ่อแม่พี่น้อง คันมันหน้าร้อนนะ เจ้าสิเก็บมาแล้วกองตากกองไว้ข้างนอกกันนะ คันนั้นเอาแบบไปแห้งๆ เนาะจ้ะเนาะ มันก็สิได้ขนไปหลายเนาะ ขนไปฝากพ่อแม่พี่น้องซุคน สิได้กินกันทั่วหน้าเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งนี่แต่ละดอก เบิ่งแหน่นี่ดอกบักใหญ่บักเต พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โพดโพอีหลี ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยพ้อดงอันนี่ล่ะจ้ะ ดงเห็ดที่จอยไปเก็บกับมาดามเห็ดกับพี่ละไมกับอันพี่พรเพิ่นน่ะ ดงนี่ล่ะ นี่ล่ะของแท้ ดงเห็ดดำใน DENMARK จ้ะ โพดโพอีหลี <laughs> มื้อฝนตกก็ตก มื้อแดดก็แดด สะบักสะบอม ทั้งคลาน ทั้งเก็บเห็ด ทั้งมุด ทั้งอีหยัง ทั้งกิ่งไม้เกาะผม ทั้งกิ่งไม้ถืกขุมตา เป็นไปทั่วนะจ๊ะเนาะ <laughs> อัตคัดสารพัดสารเพ เมื่อกี้นี่ก็แล่นนั่นจอดรถไว้ก็แล่นออกไปล้างรถ ขี้ตมเต็มรถพ่อแม่พี่น้องเอ้ยใต้ท้องรถนะจ๊ะ ปานไปแข่งวิบากมาเดี๋ยวนี้โพดโพบักโม่บักแตงจอยก็ได้ ขี้แสบขี้นัวอีหลีขี้มันอีหลี <laughs> มีแต่ดอกงามๆจะดอกใหญ่ๆอวบๆอันๆโพดโพอีหลีดำขึบมึบอยู่ คันพวกเจ้าไปเห็นนี่พวกเจ้าสิกรีดกรีดกรีดเอาคักกรีดเอาแน่แล้วจะดงเห็ดดำนั่น โพดโพอีหลีจ้ะ ดอกสวยงาม สร้างแดดได้ดีอันแม่เอาโยนความตะกร้าจอยเอ้ย <laughs> โยนเข้าอีกได้เข้ามาเอบันไดจ้ะ แดดดีๆนี่อื้อหือ จะสร้างบ่มีเงินนั่น เป็น20 ล้านนี่เนาะจ้ะเนาะ20 ล้านของ DENMARK เด้อจ้ะได้20 ล้าน50 ล้านของเงิน DENMARK ซื้อตั๋วเครื่องบินให้พ่อแม่พี่น้องมาเก็บเห็ดอันนำกันนี่นะ ได้ไปแตกสวดๆสวดๆในป่านำกันนะจ๊ะเนาะ คันมา DENMARK ก็สิได้เหมาอัน รถบัสนั่นล่ะจะให้ไปเก็บเห็ด <laughs> เอาไปจอดไว้ในป่าแล้วเนาะจ้ะเนาะ ปัจจุบันบางคนเพิ่นกัน เขียนเข้ามาถามว่าจอยเป็นคนจังหวัดใดเด้อจ้าเด้อ FC เก่า FC ใหม่เนาะจ้ะเนาะ คนเพิ่นก็บ่รู้ จอยน่ะเป็นคนจังหวัดอุดรธานีจ้ะอำเภอบ้านดุงตำบลบ้านชัย จากอำเภอเริ่มตำบลขึ้นก่อนก็สร้างจอยจ้ะ อันพ่อเพิ่นพาย้ายไปอยู่อำเภอบ้านดุง ตั้งแต่จอยเรียนจบป.6 จ้ะ ก็ย้ายไปก็ย้ายสำเนาทั้งนำเพิ่นซื่อๆนี่ล่ะจ้ะก็บ่ได้ไปอยู่ อำเภอบ้านดุงคักแน่ดอกจ้ะ เพราะว่าเขาไปเฮ็ดงานในอุดร ย้ายแต่สำเนาทะเบียนบ้านซื่อๆที่จริงแล้วก็เป็นคน อิหยังก็ล่ะอำเภอเมืองตำบลนาดีนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นเปลี่ยนเป็นอิหยังก็ล่ะ ตำบลบ้านจันทน์แม่จ้ะ มีลูกสองคนจอยนะ อันนั่งอิงอันมันอยู่พัทยาจ้ะ หลานจอยน่ะ4 ขวบแล้ว4 ขวบหลานผู้ชายจ้ะ กำลังเป็นตาแพง นางอิงเพิ่นก็อยู่พัทยาอยู่กับแฟนเพิ่นนั่นแหละจ้ะอยู่กับปู่กับย่าเพิ่นใกล้ๆกัน บ่ได้อยู่นำเขาเจ้า เช่าห้องอยู่ต่างหากเนาะจ้ะเนาะ ทีนี้จอยก็ได้แต่ลูกชายมาอยู่ DENMARK นำจ้ะ ดอกเฮ็ดแบบนี้ เอามาอยู่ตั้งแต่9 ขวบเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เพิ่นก็เว้าแวะๆแล้วล่ะ เมื่อคืนเพิ่นก็ไปเที่ยวโคเปนเฮาเมื่อวานเพิ่นไปเที่ยวโคเปนเฮามาตัว ขนาดมือเจ็บๆเนี่ยน่ะ หมู่เพิ่นชวนไป เขาอยากให้ไปเลาะไปเบิ่งว่าซั่น เขาจ่ายค่าตั๋วรถฟงรถไฟให้อิหยังก็บ่จักนำเขาเจ้าดอก เขาเป็นบ่าว เขาไปไสเขาก็สิไปเนาะจ้ะเนาะ เขาก็อยากเลาะคือจั่งแต่เฮาสมัยแต่ก่อนนั่นล่ะ จะไปไสเจ้าก็อยาก เจ้าก็ไปไสเจ้าก็ไป ไปมาหมดนั่นล่ะ <laughs> ก็บ่ได้หมดคักเนาะจ้ะเนาะ ทางภาคเหนือก็บ่เคยได้ไปจักเทื่อ เคยเห็นแต่ในโทรทัศน์ งามๆ จ้ะ วิวทิวทัศน์เขาเจ้างาม จอยนั่นมาอยู่ DENMARK ได้ 10 ปีจ้ะ 2010 ถึง 2020 10 ปี 11 ปีแล้วล่ะจ้ะ 11 ปีแล้ว จอยเฮ็ดงานโรงงานขาหมู ของจอยมันเป็นตรงแผนกขาออกมาเลยจ้ะ ที่ได้เฮ็ดงานก็ย้อนนั่นไอ้ทิดเพิ่นจ้ะ เพิ่นเฮ็ดงานเป็นช่างอยู่นั่น จอยบอกให้เพิ่นว่าเธอสมัครงานให้ฉันแหน่ ฉันอยากเฮ็ดอยู่นั่น ว่าซั่น เพิ่นก็สมัครงานให้ จอยก็เฮ็ดเท่าซุมื้อนี้ล่ะจ้ะ จอยก็ได้เฮ็ดงานครบรอบ 10 ปีหว่างเดือนนั้น อิหยัง มีนา เมษา พฤษภาเนาะจ้ะ ครบ 10 ปีหว่างเดือนพฤษภานั่นล่ะจ้ะ ก็ได้ของขวัญได้หยังเนาะ ได้เงิน ได้ของขวัญจากโรงงานเนาะจ้ะเนาะ เงินก็ได้เท่าใด ได้ 5,000 กว่าบาทนี่ล่ะจ้ะ คันคิดเป็นเงินไทยน่ะ ก็ไคก็บ่ได้จักบาทอยู่จ้ะ <laughs> จ้ะก็เฮ็ดงานอยู่นั่นแหละ โรงงานขาหมูละ รักที่สุดก็โรงงานนี่แหละจ้ะ บ่มีความรู้ก็เฮ็ดโรงงาน โรงงานไป เป็นขวัญใจของแผนกตัวจอยนะ เฮ็ดซอยผู้นั้น เฮ็ดซอยผู้นี้ คันยามงานเจ้าของบ่มี อยู่ซื่อๆ บ่เป็นว่าซั่นเถาะ โอ้ย พากันนั่น อันเฮ็ดนั่น ฮั้วข้างนอก อันเขาเจ้าก็มาติดให้แล้วเด้อจ้าเด้อ บ่ได้ถ่าย บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกจ้ะ ว่าสิไปซื้อดอกไม้มานั่นปลูกเพิ่มก็บ่ทันได้ไปอยู่ แต่ว่าใส่อันรั้วบ้านนั่นแหมจ้ะ เขาเฮ็ดเอาต้นไม้มาอันปลูกใส่ ให้มันเบิ่งเป็นธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้เฮ็ดอันกำแพงปูนคือบ้านเฮา แต่ว่าอันพูดถึงว่าก็เฮ็ดเป็นกำแพงปูนชั้นขึ้นมาหนาอยู่จ้ะ แล้วก็เทิงๆ ก็ปลูกดอกไม้ ปลูกอันดอกต้นไม้ใส่เนาะจ้ะเนาะ ให้มันสวยงาม รอเฮ็ดรอบหมดแล้วล่ะจ้ะ อ้อมบ้านหมดแล้ว เหลือแต่ดอกไม้ละพันเฮ็ดแล้วอยู่นะ ในบ้านก็ว่าในแล้วดี <laughs> ยังตู้เสื้อผ้าในห้องนอนจอย ห้องนอนรับแขกนั่นก็ไปซื้ออันเตียงแบบโซฟามาใส่แล้วจ้ะเฮ็ดเป็นแบบเตียงได้เฮ็ดเป็นโซฟาได้ นอนได้สองคน ห้องทำงานก็อาทิตย์เพิ่นก็ไปซื้อไม้มาตัดไม้มาทาสี เข้าไปติดเรียบร้อยแล้วจ้ะห้องทำงานก็ได้ เรียบร้อยแล้วมื้อหน้าจอยจังสิถ่ายให้เบิ่งเนาะมื้อนี้เบิ่งดอกเห็ดไปก่อน <laughs> เฮ็ดไปทีละอย่างจ้ะแล่นตำหน้าตำหลังอยู่จอยก็ได้แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่บ่ได้มีเวลาว่างเลยจ้ะพอเฮ็ดอันหนึงก็เฮ็ดอันหนึงบ่แล้วเป็นจักจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ <laughs> เนี่ยมันแล้วบ่เป็นอย่างเป็นนั่นไปเบิ่งนี่จ้ะกัวนี่งามคักงามแน่มาดามเฮ็ดเพิ่นก็สิคือสิทำความสะอาดเห็ดเพิ่นอยู่คือกันล่ะติ <laughs> เห็ดเพิ่นก็หลายคือกันนะจ๊ะเนาะ <laughs> มีแต่ผู้ใดเฮ็ดหลายพี่ละไมก็สิทำความสะอาดเห็ดตาเหลือกอยู่คือกันล่ะพี่ละไม <laughs> พี่ละไมแล้วฟีนคักหลายคันว่าพี่ละไมไปเก็บเห็ดไหมเพิ่นว่าไปโลดเราก็ได้ขอแต่ว่าให้เขียนไปส่วน พี่เพิ่นก็ได้มันคักหลายขอแต่ว่าได้ออกเลาะป่าเพิ่นก็ได้เพิ่นก็เก็บมวนเก็บฟีนเก็บเอาคักเอาแหน่เก็บเอาอีหลีอีหลอเก็บแบบบ่ปากบ่เว้าพี่ละไมน่ะเพิ่นฟีนคักหลายอีกบ่กี่มื้อจ้ะก็สิครบรอบอัน11 ปีแต่งงานจ้ะก็อยู่มุมุมิมิสองผู้เฒ่านี่ล่ะจ้ะบ่ได้ไปไสดอก <laughs> ไอ้ทิศแล้วว่าสิพาไปเที่ยวมื้ออื่นจ้ะว่าฉันบ่ทันได้อยากไปว่าซั่นเราก็ตามใจดีๆดอกจ้ะคันว่าอยากไปเราก็สิพาไปปุ๊บปั๊บโลดคันว่าบ่ทันได้อยากไปเราก็สิพักเบรกไปก่อนจักอาทิตย์สองอาทิตย์เอ้าพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เว้าไปเว้ามาบอกไปเว้ามาไฟอันดับจ้ะ <laughs> เพราะว่าของจอยมันใส่ระบบอีหยังก็แล้วใส่ระบบอันสัมผัสใช่ไหมจ้ะคันออกมานี่ก็ไฟก็เปิดให้โลดคันนั่งเกินนั่นจักนาทีแล้วจ้ะคันนั่งเกินนั่น10 นาทีไฟมันก็สิปิดเองแม่จ้ะคือเมื่อกี้นี่ล่ะ <laughs> ไฟก็ได้สร้างมาเฮ็ดให้กันบอกไปว่ามาจอยก็ลืมข้าวเว้ยมันก็เลยดับซั่นจ้ะจอยบ่ได้ย่างไปเปิดดอกจ้ะ โอ้ยจักสิเอาดอกใดแน่ เก็บมาหลายๆก็เลือกบ่ถูกพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มันโพดมันโพอีหลี เฮ็ดจั่งใดพวกเจ้าจั่งสิได้กินซุคนนี่แหม สิเบิ่งว่ากระเป๋ามันสิได้จักโลแหมจ้ะสิได้เบิ่งว่ายามใดสิได้ไปเด้อเดี๋ยวนี้ จ้ะก็อยากให้ซุคนได้กิน พ่อแม่พี่น้องได้กินซุคนนั่นแหละจ้ะ กำลังคิดอยู่ว่าพวกเจ้าจั่งใดจั่งสิได้ซุคนจั่งใดเดี๋ยวนี้ แดดก็บ่มีให้ตากเห็ดก็ได้ เอาจักมันเลือกมันสิอีหยังดอกละจอยก็ได้ สิเก็บเอาดอกใดก็บ่เก็บ คันมันส่งมื้อนี้ฮอดมื้ออื่นนี่นะจอยสิส่งให้พวกเจ้าได้กินซุคนเลยล่ะ ค่าส่งก็แพงๆพ่อแม่พี่น้อง เสื้อเทิง แพงบ่ส่ำใดส่งอันเสื้อสิไปฮอดพวกเจ้าเฮ็ดก็เน่าหมด <laughs> คือสิบ่ได้กินเนาะจ้าเนาะ ขาเหลืองๆอวบๆนี่จ้ะ เอ้าจะแม่นถึงจับแห้ง ตัวกระแตก โพดโพอีหลี เดี๋ยวจอยย่างไปเปิดไฟอีกจักบาทก่อนเด้อจ้ะเดี๋ยวจังได๋ก็ไฟดับหนีฟ้าพวกเจ้า บ่ได้ยินเสียงอัน บ่ได้เห็นจอยเว้า บ่ไปบ่มาบัดสิเอาไฟดับหนีฟ้าจอย จอยสีคือยังนั่งเว้าแว่ๆอยู่คือบ่เห็นคนบ่สิว่าล่ะ คือสิเห็นแต่แขวบ่สิว่าอีกเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มื้อนี้จอยก็กินข้าวเหนียวอีกเด้อจ้ะเด้อ <laughs> ข้าวเหนียวอันพี่ละไมเพิ่นนึ่งมาหลายคักหลายแน่เพิ่นนึ่งข้าวเหนียวข้าวก่ำมาสู่กินจ้ะ นึ่งมาหลายแล้วพี่ละไมเพิ่นก็ทอดแหนมกระดูกหมู อ่อนให้ ทอดไปให้กินทอดแต่งให้จอยมากินบ้านอีกต่างหากพี่ละไมน่ะ เทิงข้าวเหนียวเทิงอันหนึ่งอันบักอือ เทิงทอดแหนมเห็ดใส่ไข่โอ้ย น่ารักที่สุดเลยพี่ละไม สุเทื่อไปก็มีมาดามเห็ดมีพี่พร มีเห็นพี่หน้าเพิ่นพานึ่งข้าวกันนึ่งข้าวไปให้จอยกินเนาะ มื้อนั้นเอามื้อนั้นว่ามื้อนี้อั่น มื้อนั้นผู้ใดเฮ็ดมาทั้งพี่พรทั้ง อันมาดามเฮ็ดเพิ่นนึ่งมามื้อนั้น แต่มื้อนี้อั่นพี่ละไมนึ่ง แถมได้ห่อกลับบ้านด้วยจ้า กินอิ่มกินแซ่บกินนัว กินแซ่บข้าวเหนียวกับอัน แหนมทอดนี่ก็ สุดยอดแล้วจ้ะ จะได้กินง่ายง่ายกินหยังจอยก็กินดอก กินง่ายอีหลีพ่อแม่พี่น้อง แฮ่งอาหารอีสาน <laughs> บ่ต้องห่วงจ้ะ นี่เพื่อนสาวที่ทำงานก็มื้อนั้นพากันกินงานเลี้ยงเนาะจ้ะเนาะ ที่ว่ามากินเลี้ยงบ้านจอยนั่น ติดใจอาหารไทยบัดเทื่อนี้ ดอกนี้จ้ะ ติดใจต้มข่าไก่ ติดใจต้มยำบัดเทื่อนี้ นัดมื้อมาบัดเทื่อนี้ มันศุกร์หน้า พฤหัสหน้า ศุกร์หน้า สิพากันมาเฮ็ดแนวกิน มื้อนั้นต้มเผ็ดปานใดก็ยังพากันใส่บักพริกป่นเพิ่มอีกอยู่จ้ะ ฝรั่งนี่ สอนให้กินเผ็ดแล้วก็หน้าหลืบ กินอยู่นั่นล่ะ <laughs> จะเว้าเล่นเด้อจ้ะเด้อ ฝรั่งเขามักกินเผ็ดทีละนิดทีละหน่อย ใส่ฮอดพริกป่นต้มข่าไก่ก็ได้ ใส่อันพริกสดธรรมดาบ่คัก มื้อนั้น พริกป่นลงมาสะใส่อีก ซดพริกป่นเข้าไปปานก๋วยเตี๋ยวบัดเทื่อนี้ <laughs> เบิดคำสิเว้าจ้าพ่อแม่พี่น้อง <laughs> พากันกินแซ่บกินนัว ติดใจบัดนี้แกง มื้อนั้นแกงเขียวหวานก็ติดใจ ต้มข่าไก่ก็ติดใจ มีแต่แนวติดใจฝรั่ง แนวกินเขาเจ้ามีหยัง มีตั้งแต่อันพริกไทยกับเกลือ กับเนย แค่นั้นตั๊ว รสชาติเขา สิกินหยัง อาหารไทยนี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วจ้ะ กินแซ่บกินนัว ใกล้อันเทศกาลคริสต์มาสมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จอยว่าน่ะไปหาซื้อของขวัญอยู่จ้ะ โอ๊ย นั่งดีๆ ก่อน ปวดขาลืมข้าว ว่าน่ะไปหาซื้อของขวัญอยู่จ้ะ ซุปีก็ซื้อเทื่อละ 16 17 ห่อเนาะจ้ะเนาะ ส่วนลูกสาวกับหลานอยู่เมืองไทยก็ส่งเงินให้เพิ่นเอา ให้ลูกกับหลานเพิ่นไปหาซื้อเอา อยากได้หยังก็เพิ่นไปหาซื้อเอา ให้เงินน่ะง่ายที่สุดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำหรับจอย <laughs> บ่แม่นว่าจอยขี้คร้านเด้อจ้ะเด้อ จอยน่ะบ่มันเข้าในเมืองน่ะ จักจอยเป็นหยัง ปีนี้นั่นบ่ได้เข้าไปอันเที่ยวอยู่ เข้าไปไปเนาะ ยังบ่ได้เข้าไปเลาะในเมืองอยู่ ไปซื้อกับข้าวตลาดอาหารไทย กับซื้ออยู่ในโตฟักตาแถวๆ นี้ก็กลับมาโลด ว่านี่ไปหาซื้ออีหยังของใหม่ๆ นำเขาอยู่ แต่ซื้อมาอันปีที่แล้วก็บ่ได้ใส่อยู่แม่จ้ะ พวกหมู่บักแตง เป็นไดจ้ะ ฟินนำจอยบ่ เก็บขาเห็ดพ่อแม่พี่น้อง FC ทั่วโลกกันทุกคนนะจ๊ะเนาะ จอยนะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ที่เขามาเป็นกำลังใจ ที่เขามาเขียนเล่นนำจอย จอยก็ขอบคุณทุกการติดตามของพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้าเด้อ จอยขอบคุณหลายๆ ที่มีมื้อดีได้กับพ่อแม่พี่น้องจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง FC ทั่วโลกทุกคนนะจ๊ะเนาะ พูดแล้ว เห็นแล้วก็โยนเขาจังซี่เด้อจ้ะ โยนแม่นอยู่ <laughs> มันสิมาสิแล้วง่ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คลิปเก็บขาเห็ดนี่แหม มันสิมาโพดมาโพแท้ อีพ่ออีแม่ แต่ว่าคันมันบ่เปียกฝนมันก็ทำความสะอาดง่ายอยู่ดอกจ้ะ เลือกง่ายอยู่ มาก็ลูดๆ ออกโลด ตอนเก็บก็มัน ตอนทำความสะอาดก็มัน <laughs> เชื่อจอยบ่จ้ะ เชื่อจอยโลดเนาะ ได้จักนาทีแล้วเนาะ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิว่าคือเบิ่งยาวแท้ เจ้าเว้าอีหยังกะดอกกะเดี้ย สิว่าเนาะจ้ะเนาะ มืดค่ำแล้วเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าสิถ่ายเบิ่งหน้าบ้านก็คือสิบ่คือดอกจ้ะ มันมืดมันค่ำมันเย็น คิดพ้อสิไปย่างในเมืองหาเลาะซื้อของขวัญนั่นดอก จะแม่นบ่มันหลาย โอ้ย เก็บแป๊บเดียวก็ได้หลายแล้วล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า จอยก็สิบ่ให้เบิ่งหลายดอก แค่นี้ก็ 20 นาทีแล้ว จอยก็สิกราบลาพ่อแม่พี่น้องแล้วจ้ะ กราบลาด้วย ว้าย พุ้นน่ะ หลายอยู่เด้อจ้ะ ครึ่งตะกร้าแล้ว ตะกองอยู่ต่อหน้านี่ก็โพดโพบักโม่บักแตงนะจ้ะเนาะ ตะกร้านี่ก็งามๆ นี่จ้ะพุ้นน่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ ไปแล้วจ้ะ จอยเนี่ยกราบขอบพระคุณทุกการติดตามนะจ้าเด้อ กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจ กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทั่วโลกทุกคนนะจ๊ะเด้อ เอา วางสิจ้า ทำไมเธอติดอะไรคะ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เบิ่งเห็ดไปก่อนเด้อ ก่อนสิจอยสิย่างไปเป็นฮอดกล้อง ไปปิดกล้องแม่จ้ะ ว้าย พ่อแม่พี่น้องจ้า เสียงดังโอ้ยๆ นี่เฒ่าคักแล้วเด้อจ้ะเด้อ <laughs> เฒ่าคักเฒ่าแน่แล้ว ฟังแต่เสียงโอดโอยแล้ว เอ้า อย่าแล่นหนีแม่หรอก ไปแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ